กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน channel NICKWIWAT นะครับ <laughs> ก็นะครับตอนนี้ผมอยู่ในเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับกำลังจะเดินทางไปอำเภอพุนพินนะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนกันนะครับ ก็อำเภอพุนพินเนี่ยก็อยู่ใกล้กันเลยนะครับ กับในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูบรรยากาศการ meeting ของกลุ่มท่าข้ามเซอร์กิตนะครับ ก็เรียกว่าไปจอดรถถ่ายรูปเล่นกันนะครับ กับกลุ่มท่าข้ามเซอร์กิตนะครับ ก็คือท่าข้ามเนี่ยเป็นชื่อตำบลหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าก็คือโซนนั้นเขาจะมีกลุ่มกันนะครับ ผมเห็นว่าเขาโพสต์ในเฟซนะครับว่าใครอยากมาร่วมก็มาได้นะครับ ผมก็เลยเออไปดีกว่านะ ก็วันนี้นะครับเราก็ไม่เคยไปแจมกลุ่มเขาสักครั้งเดียวเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่กิโลศูนย์นะครับคนแถวนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับกิโลศูนย์ก็นะครับวันนี้เราก็จะไป meeting กันที่สะพานจุลจอมเกล้านะครับ หรือว่าคนคนที่นี่เขาเรียกสั้นๆว่าสะพานจุลนะครับ สะพานจุลท่าข้ามนะครับเอ่อก็คือเขานัด meeting กันหกโมงนะครับ ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบนะครับ เรามาเร็วนิดนึงนะครับตอนนี้อยู่ที่สามแยกพุนพินนะครับ ก็ให้เลี้ยวขวามานะครับก็ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบสองนะครับ คิดว่ายังไม่มีใครมานะครับ ก็ที่ผมมาร่วม meeting ด้วยเนี่ย ก็รู้จักพี่ๆในกลุ่มบางคนนะครับ ก็เลยมาร่วมด้วยนะครับ ที่นี่แหละ เออ เนี่ยสถานที่ meeting แต่เขานัดกันหกโมงไง ถือว่าพาเธอมานั่งเล่นก่อนแล้วกัน
นั่งทาแป้งหน่อยได้เปล่า
เอาแป้งมาเหรอ นุดูแม่น้ำสุดลูกหูลูกตา สวัสดีครับ ไม่รู้ว่าเขาไหวหมดแหละ มืออ่อน
A few moments later.
เป็นไง
มีรถไฟอะไรนี่
เอาเห็นรางรถไฟไหมล่ะ
เปล่าคิดว่าไม่ใช่
กลัว กลัวไหมกลัวไหม
อ่าก็เป็นเหยียบ
ฮะ
เหยียบ
มันอยู่รางมันอยู่นั่น รางมันอยู่นู่นน่ะ
ลงหมวกลง
กลัวหมวกหล่นเนาะ โอเคนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สะพานจุลจอมเกล้า ตอนนี้ก็มาอยู่ประมาณ ห้าคันนะครับ <laughs> เราก็มาแจมด้วยนะครับ เขานัด meeting กันเวลาหกโมงเย็นนะครับ ตอนนี้เวลาห้าโมงห้าสิบเจ็ดนะฮะ โอเคนะครับ วันนี้เราก็มา ถ่ายคลิป meeting กันนะครับ ก็มากันหลายคันเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นค่ายของ Honda นะครับ มีตั้งแต่ ห้าร้อย หกร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ มี Yamaha อยู่สองคันนะ มี อาร์ วัน แล้วก็มี MT07 นะครับ
A few moments later.
โอเคนะฮะตอนนี้เราก็วาร์ปมานะครับจากสะพานจุลจอมเกล้านะครับก็ที่นั่นมันไม่ค่อยมีที่ถ่ายรูปกันเท่าไหร่นะครับก็เลยย้ายมาที่นี่นะครับปั๊มเอสโซนะครับกกมสิบแปด โอ้ โอเคนะตอนนี้เราก็มาร่วม meeting กับกลุ่ม กลุ่มใหญ่มากเลยนะฮะก็เรามาร่วม meeting กับกลุ่มท่าข้ามเซอร์กิตนะฮะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ ประมาณสามสิบคันนะครับ มี CBR หกร้อยห้าสิบ เยอะมาก แต่ว่านี่เราเจอหมาป่าคันหนึ่งนะฮะ อืม ศูนย์เจ็ดในนี้มีสองคันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ครับ <laughs> อันนี้นะครับมากันหลายคันเลยนะครับมี CBR ห้าร้อย ด้วยนะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ Forza ก็มา CBR ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นค่าย Honda นะครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ ห้าร้อย เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับแต่ว่าดูใหญ่นะเพราะว่าไปเสริมมาหรือเปล่า อันนี้ห้าร้อยเหมือนกันนะครับ ห้าร้อย เอ็กซ์ ห้าร้อย เอฟ ห้าร้อย อาร์ ห้าร้อย อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับ แซด แปดร้อย มากันเยอะมากนะครับ ก็นะครับอันนี้ meeting ปีใหม่นะครับของกลุ่มท่าข้ามเซอร์กิตนะครับ นี่ เขาเรียกว่ามากันได้ทุก ซี ซี นะครับไม่ว่าจะตัวพันตัวร้อยห้าสิบนะครับ ไม่ว่าจะต่างกลุ่มหรือว่าในกลุ่มนะครับ เจอโพสต์ก็มาได้นะครับ พี่อ๊อฟสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อะไรนะ พร้อมขึ้นนะ <laughs> ขึ้นหลายโลเลยครับ <laughs> นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับบรรยากาศนะครับมาขับรถเล่นกันนะครับที่ปั๊มเอสโซนะครับกมสิบแปดนะครับอันนี้บรรยากาศโดยรวมนะครับผม เราเห็นบอยเนี่ยมาใต้ตีนี่กัน
เออ ไม่รู้ดีไปไหน
อืมลองนับให้ดูนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก โอ้โหสามสิบกว่าคันอะ เยอะมาก <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราไล่ให้ดูใหม่นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็ มีตติ้งปีใหม่นะครับ มาขับรถเล่นกันนะครับก็เมื่อกี้ก็ตามมาก็ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับ <laughs> ออกมาหลังด้วยนะครับใส่หมวกช้าแป๊บเดียวนี่คือตามไม่ทันแล้วนะฮะ ใส่แปดร้อย หกห้าศูนย์นะครับห้าร้อย นี่เราเจอศูนย์เจ็ดด้วย อืม เอ๊ะคันนี้ทำไมหล่อจัง ก็ประมาณนี้นะครับเก็บบรรยากาศมาให้ดูกันนะครับ ถุงมือครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็ meeting เสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็เขาก็เดินทางกลับกันหมดแล้วนะครับตอนนี้มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะชื่อเอ็มนะครับแล้วก็มีพี่คนหนึ่งนะครับชื่อพี่นพนะครับตอนนี้ก็ชวนไปกินอ่า อ่าน้ำชากาแฟอะไรสักอย่างนะครับผมไม่เคยไปนะครับ อ่าเขาชวนผมก็เลยไปนะครับเดี๋ยวก็ค่อยกลับนะครับ <laughs> แง่จอไหนอ่ะ
จอดยังไงก็ได้อย่าให้ลูกค้าเดินเข้าร้าน
โอเคได้ครับ
เดียวเนี่ยพี่เห็นเอายาวแบบ
พัดคำ
เดียวนิดเดียวเลย
โอเคนะครับสำหรับคลิป meeting ก็ประมาณนี้นะครับก็ เราก็เดินทางกลับแล้วนะครับจากอำเภอพุนพินนะครับก็นะครับตอนนี้ก็อยู่ในอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็กำลังจะเข้าที่พักแล้วนะครับก็วันนี้นะครับก็มาแวะนอนในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ